สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะมื้อนี้อยู่บ้านพี่น้อง ตีเล็กไปแลนดินผู้เดียววุ่นอยู่บ้าน พอดีแม่มาเล่นด้วยนะคะ แม่อยู่เมืองนอก ปีหนึ่งจะกลับบ้านครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ยสิมาเว้าสู่ฟัง มาอยู่บ้านก็บ่อยู่ซื่อเฮ็ดเวียก ถางหญ้าถางป่า ล่าสุดพี่มาตัดฮอดต้นไม้ตีเล็กแล้วบัดนี้ เพิ่นเล่นเลื่อยแหม เพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นใช้แต่มีดบัดนี้มาบ้านอยู่นี่มันทันสมัยนะเราก็สั่งเลื่อยมาไว้เลื่อยน้อยบ่ได้ออกแรงพี่น้องเพิ่นได้เลื่อยใหม่เพิ่นก็ ตัดจนว่าให้เล็มให้เล็มจั่งใดแห้นแกกแสกปานแข้ว บ่เหลือหยังเลยพี่น้องเหลือแต่ตอมัน <laughs> เลื่อยเป็นเหตุพี่น้อง <laughs> เลื่อยเป็นเหตุเพิ่นได้เลื่อยน้อยซั้นแหล้วเพิ่นถูกใจอะ เลื่อยไฟฟ้าเลื่อยอเนกประสงค์เลื่อยไม้เลื่อยหยังได้เบิดพี่น้องน้อยใหญ่ได้เบิดเลื่อยบ่ได้แต่เหล็กนะคะ ใช้ดีเพิ่นถูกใจแรง บ่ได้ออกแรงหยังเลยพู้น
เยี่ยมมากๆเลย
ม่วนกุบ ต้นวาสนาบักอย่างดกบักอย่างใหญ่เสร็จ แม่ข้อยเฮ็ดมุ่นเบิดเลย เอาออกเบิด พู้นน่ะ ดีบ่
ชอบมากๆเลย
มันเป็นแบตนะคะ ถ้า
ว้า I love you very good
มันจะมีแบตให้เราเลือก 1ก้อนพร้อมเครื่องแล้วก็จะมี2ก้อนพร้อมเครื่องนะคะบุญเลยสั่งเอาแบบ
เรื่องปากเกมัน very good สุดยอดเลยไม่เสียดายเลย 200 จ้ะเพื่อนๆ
เลื่อยกับ แบต บุญได้มาในราคา 200กว่าบาทนะคะก็เลยบ่ค่อยได้ใช้ดอกเพราะบ่ค่อยได้อยู่บ้านนี่ล่ะกำลังเอามาให้แม่ใช้ปกติเจ้าของก็ใช้เล่นใช้หัวตามประสาแต่บ่ได้มาเฮ็ดจริงจังแบบนี้นะคะแต่นี่เบิ่งสภาพนะคะ
เยี่ยมถูกมากเลย แม่มองแล้วมองอีกเอ๊ะกูทำยังไงจะตัดต้นไม้ต้นนี้ได้เนาะ
อันนี้ก็เป็นฝีมือคุณแม่
เดินวนแล้วอ่ะ พอตื่นพอทำถางป่าเสร็จลูกสาวบอกว่าเอามีดมาลูกมีดมา เอามีดมาเอาก็เอาอันนี้มาก็มาแม่นมีดมาสั่น
<laughs>
เอาอันนี้ละแม่ลองเบิ้งมาสั่นโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
เออ เออถูกใจ
ถ้าไม่ลองไม่รู้นะเพื่อนๆถ้าลองแล้วคุณจะติดใจนะคะ
<laughs> เบิ่งเหลือแต่จอ <laughs> โอ้แม่เร็วๆเดี๋ยวไปกินข้าว บรรยากาศ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ้านวุ่นก็สิอยู่ในสวนนะคะทุกคนอยู่ในป่านี่ ฝีมืออีแม่ทั้งนั้นเลยแล้วทางหญ้า เพราะว่าวุ่นจะไปเฮ็ดแต่งานวุ่นบ่ค่อยมีเวลา แต่ถ้าแม่มาแม่ก็จะทำแบบนี้ตลอด แกเป็นคนขยัน แบตมันใกล้หมดแล้วหรือเปล่าแม่ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยชาร์จแบตเลย
เยี่ยมมากๆเลยยิ่งทำยิ่งสนุกยิ่งทำยิ่งสนุกเลยจ้ะเพื่อนๆแล้วมันก็ไม่มีแล้วทีนี้มันก็มีแต่ตอแล้วจะทำให้เสมอนะโอ้สุดยอดเลยค่ะชอบมากๆอยากได้
<laughs>
ไปบ้านสวนจังเลยลูก เยี่ยมมากๆเลย โอ้ ไม่ต้องลงแรงเอาแรงไว้ทำอย่างอื่นนะคะ เยี่ยม สุดยอดอลังการ